พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่สุ่มเข้ามาเลยจ้า สุ่มเข้ามาเลยนะคะที่รัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มื้อนี้สิลาบหมูพี่น้อง พ่ออย่าถ่าย ข่อยอยากอาย อย่าถ่ายฉันสิ ฉันอาย เด้อ เลิศ ฝีมือข่อยบ่ต้องห่วง บ่แซ่บกะเทถิ่ม <laughs> มืดบ่ ข้าวคั่วจ้า คั่วมื้อเช้านี่ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ชูรสจ้า ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เป็นสูตรของข่อย เกลือด้วยนะคะ อุ้ย มื้อนี้มีมือถือกล้องให้ด้วยนะจ๊ะ บักนาวใส่เลยจ้า น้ำบักนาว <laughs> แน่นอนแต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอืด เพราะว่าข้าวคั่ว <laughs> เห็นไหมพี่น้อง ให้มันเย็นจักหน่อย ให้มันอันนี้ จั่งใส่อันหอมหัวแดงกับอันข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ เฮ็ดได้ก็แซ่บจ้ะ โอ้ มื้อนี้มืออัน มีหยังก่อเพิ่นว่า มีมือกล้องบ่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ใส่ไปเลย ชั่ว ผักรวม ผักซอยรวม ถ้ามันไม่พอก็ใส่อีก ใส่เข้าไปแล้วมันก็ยุบ อุ้ย เริ่มบาดเด้อ เป็นได ลาบแบบลาวๆ จ้ะ ลาบแบบลาวๆ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ดีนะคะ ซูมมาเบิ่งเลย ซูมมาเบิ่งเลยเฮ้ย
ซูมเลยเหรอ
เออ ก็ซูมก็จับใกล้ๆไงจ้า เออ <laughs> บอกว่าบ่ถ่าย โอเค
โอ้ เจ้ามาส่งอาหาร
โอเค มาไอจัดการเอง พี่น้อง มือกล้องข่อยไปแล้วจ้า เห็นบ่ ลาบหมูนะจ้า ลาบหมูยั่วๆ ข่อยสิซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่พอหยังข่อยสิปรุงใส่ทีหลังจ้า แกงเห็ดโคนยั่วๆ แกงเห็ดโคนยั่วๆจ้า คักบ่ คักบ่ ต้มยำ ดูสิจ้า เบิ่งอาหารข่อยดู แต่ละมื้อนี่เป็นตาอ้วนบ่จ้า ไปเฮาบัด ผักมีอะไรบ้างคะ มีมะเขือคางกบจ้า มะเขือ แล้วก็อะไรเนี่ย ดอกอะไร ดอกอัญชันจ้ะ แล้วก็ดอกแคจ้า ดอกแค แล้วก็บักถั่วจ้า กินกับลาบหมู กับต้มยำขาหมู กับแกงเห็ดโคน วันนี้มีเมนูสามอย่างนะจ๊ะ ไปเฮา ไปเฮ็ดกินกันพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวกันจ้าบัดนี้ ต้มยำขาหมู ต้มยำขาหมูจ้า แล้วก็ลาบหมู เห็นบ่ ลาบหมู ลาบหมู แล้วก็จะมีอันแกงเห็ดปวกน้อย เก็บมาใหม่ๆเด้นี่ คุณผักข่อยเห็นบ่ เลิศสะแลนแตนบ่ <laughs> มากินข้าวเข้าไป สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปาย ซุมผู้เจ้าเด้าดาก <laughs> กินข้าวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ให้เบิ่งบ่จ้าว่ามีหยังเบิ่งเด้อ ลาบหมู ลาบหมู ลาบหมูจ้า ลาบหมู เห็นบ่ แกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวกน้อย <laughs> เดี๋ยวสิได้กิน บ่ได้กินง่ายดอกข่อย ต้มยำขาหมูจ้า มื้อนี้นำเสนอมื้อนี้ กินกับลูกพี่สองคนจ้า ลูกพี่ใหญ่เรา เราสิมักมากินข้าวนำ เบิ่งผักข่อย <laughs> หัวเขีย เบิ่งข่อยใจเบิ่งเด้อ กินมา ยกพาข้าวมานำกันพี่น้อง ยกพาข้าวมานำกัน บักเขียอ่อนๆ เก็บมาจากหลังสวนนี่นี่ มีซุแนวผักสวนผักข่อย แล้วก็ดอกอัญชัน ดอกแค อยู่ต้นอยู่หลังนั่นแหละ หลังสวน มาเฮาบัด บ่เฮ็ดเปรี้ยวคัก มันสิแบบ งามเลย กินข้าวเป็นตาจ่อยเนาะ มาพี่น้อง ยกพาข้าวมากินนำกันเด้อ ยัดใส่จนตาสวดหมกโลกติ
เลิศเลิศ
อันฟ้าบอกกับเจ้าคือกินเอากินเอามันเป็นจังไดจะปรุง
เยี่ยม
อืม อืม เอาไปไหน อืม อืม เย็นดอกสดๆแซ่บ ต้มยำขาหมูมื้อนี้เป็น ต้มใส่ถ่านมันยังเปื่อย แต่แก๊สบ่เปื่อยบ่ <laughs> อืม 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 บ่กินหลายมันสิอ้วน อืม ซดน้ำต้มยำก็แซ่บเหรอ มีแห้งท้อง พริกขี้หนูเนาะ จิ้มใส่ บ่มี บ่ได้ไปโลตัส กระดูกไหล
แซ่บ
เขาบ่ได้ส้มหลายไง พอดีพอดี ต้องกินกับไอ้ชาอยู่พัทยา โอ้ย หม้อบางแง่ก็เบิดเนาะ เมาๆ นั่งแห่นกินเล่นเนาะ มาลูกเอา โตนซาดจ้ะ บักดง หมาบักดงข่อย อยู่กับคนนี่แหละ ก็กินกับคนนี่แหละ
น้ำบ่
มีแล้ว มีแล้ว มีน้ำ เข้าคำยังไงแซ่บ แต่มันตาสวดมอกลอกนี่ แกงเห็ดก็แซ่บแซ่บ
เอาแล้วกินไหม
ผักมันหลายแล้ว ผักเยอะ ข้างแต่ว่ามันเปื่อยหลายก็บ่ดี ส่ำนี้พอดีพอดี
เดินขาคอแล้วลูก
จะพูดถึงว่าคนกับหมานี่มันก็ มันกินผสมกันเนาะ มันก็ไหลเนาะ มันก็สมานสานกันบัก <laughs> นอกจากคนที่ยำบ่ทันแหลก ยำบ่ทันแหลกแล้วก็กลืนแหม คาคอแหม <laughs> ยำไปนำกันมันก็สิไปนำกันดอก เอา <laughs> ต้มยำแหม น้ำสดกับข้าวเจ้าคือสิคักวะ คลุกกับข้าวเจ้า ขาจอกหมูแหมพี่น้อง ขาจอกมันน่ะ บ่แม่นกระตุ้ย ขาตุ้ยมันนี่ ขาจอกมันน่ะ
เออ โชว์
ผ่านไปแล้วถ้วยหนึ่ง นี่ถ้วยที่สองจ้ะ ยั่วๆ แซ่บอีหลีจ้ะ บ่แม่นเว้าเล่น บ่แม่นนั่น กินโชว์ให้คนเบิ่ง แซ่บอีหลี ปรุงแซ่บ รู้สึกว่าปรุงแซ่บมื้อนี้ บ่เฮ็ดส้มคัก มันจะกินได้ง่าย แต่ว่ากินซี้นหลายกว่ากินกระดูก กระดูกถิ่มหลายกว่า บริหารแข้ว แกงเห็ดไม่ต้องเลยคราวนี้
เอา จะบอกเลย อยากหมูแล้วสู
เพราะอย่างมันค้างคืนแต่ค้างคืนที่เป็นแบบฟาวๆเด้ เก็บมาต้องล้างเลย แล้วก็อุ่นมื้ออื่น มันหวานน้ำเนี่ยหวานน้ำหอมหัวใหญ่เนาะ ใส่หอมหัวใหญ่มันก็เลยแบบกลมกล่อม กินโลดปีหน้าจังลดความอ้วน ตัวนายเนาะสุด เฮ็ดจั่งใดเด้เนาะมันก็กินแซ่บเนาะห้ามไม่ได้ ต้มหัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> หลงจัดการ ลาบหมู
เราบ่เคยกิน
เนี่ย ถั่วกับหวานหวาน บักถั่วนี่บ่ได้ปลูกเอาดอกซื้อเอา ก็เก็บมาขายเก็บมาแล้วก็มาขายเลยมันแซ่บมันหวานมันใหม่บ่ ขออนุญาตใช้มือแล้วจ้ะคนอีสานกินแบบนี้ล่ะ กินตำบักหุ่งกินหยังก็ใช้มือแบบนี้ล่ะ เอาคือเค็มละสู่กินไปกินมา
แสดงว่ามันเค็ม
ลาบหมูข่อยเพิ่มน้ำปลาย่าอยากเค็มจักหน่อย เจ้าน่ะบอกข่อยใส่ ตักกะทานเนาะ ตักผักเข้าไปน้ำ แกงเห็ดปวก ผู้ชมไปด้วยดีจ้ะ แกงใส่มันแซ่บแกงใส่ทานไหม ตั้งกันดีครับเตาแก๊ส
เอาไว้แกงใส่หม้อบ่
บักทั่วคือหวาน เพิ่นนี่ทำข่อยมื้อนี้ข่อยไปซื้อหมู ยอด แล้วไต่ไฟข้างหน้าบ่ มันสิแหนมลงมาตึงเฮียนนี่เนาะแม่นแล้วไปเกียดเกียดลงหลายๆในปิ้งเกียดเสมอได้บ่แบบ มันก็ตามดี ไปทางก็ร้านดีเนาะครับว่าซั่นแม่นซั่นเนาะ ตอนนี้แม่ก็แซ่บเลย For you นะจ๊ะที่รัก
มาทักครับทักครับ
ทักได้แต่ห้ามจีบบ่ มีสามีแล้ว เพิ่นเดี๋ยวเพิ่น ป๊าด ตอนนี้แม่ ลงเบิดแล้วบ่ลูก เอา <laughs> ให้แต่กูกินแต่กระดูกติดสิ้นบ่ติดมานำเด้ <laughs> แซ่บอี เจ้าลองกินมื้อละดอกแคเด้อ บ่ต้องไปลวกบ่ต้องไปนึ่งกินแล้วสดหวานมันสิหวานเกสรมัน คนมีแต่นึ่งแต่ลวกแต่หยังนะบ่เคยกินสด จิ้มกับลาบหมู
ปาดหมูวางพันกว่า
พันกว่าอ่ะ พันกว่า โอ้ยอิ่ม เริ่มจะเครื่องท้องแล้วจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บ โอ้ ตบท้ายด้วยคั่วบักถั่วดิน แต่ว่าเราต้องเก็บบักถั่วดินเขาเรียกมื้อนี้เนาะ ลากมาซอยกันฝนมันสิตกห่ำ โอ้ก็อิ่มพี่น้องเอ้ย ฟาดใส่พอหิวข้าว เนื้อมันไม่สุก
เมาอิ่มอิ่มอิ่มเดินเดิน
เอาแต่กระดูก
เดินไหมลูกไหมเดินเดินเดิน
หมาเฒ่า ก็บ่เฒ่าดอกแต่ว่า กินบ่ค่อยหลายเห็นไหม มันบ่ค่อยสดรวดปานใด บรรยากาศคือวิวดีแต่ว่า โอ้ โอ้ย ไม่สุภาพ
เดินเนาะ
จัดไป อิ่ม อิ่มแล้วพี่น้อง พอหิวข้าวก็ฟาดเอาฟาดเอาอิ่มข้าวเดียว
บ่อิ่มก็ไปหาหมอก่อนเถอะ
หิวก็ฟาดเอาฟาดเอา กินข้าวยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ แต่ก็อ้วนอยู่รู้สึกว่าเจ้าของอ้วนอยู่ จั่งลดเอา ขอบคุณ FC เด้อ FC ข่อยแฟนคลับข่อย ที่เบิ่งนำกันจนจบจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ฝั่งประเทศลาวก็หลายหลายแฟนคลับข่อย กดติดตามกดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ
เข้าแล้ววะ
อ้ายเรามาหาลุงมาหา จ้ะ อะไรก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อแฟนเพจเด้อ อิ่มแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เหล้าเบียร์
ขอบคุณหลายๆ สวัสดีแฟน โอ้ย หัวเสียบ <laughs> นั่งพอดี สวัสดีเอฟซีแน่ ป้าจ้ะป้า ป้าเรามาแต่กรุงเทพฯ เรามาเที่ยวหา
เบิ่งหน้าป้าเด้อ
คิดฮอด รวมมานี่ มาสวัสดีเอฟซีแน่ ห้อยบ่อยากออกโซเชียลบ่ นี่ลุงจ้ะลุง
บ่โซเชียล
คนหล่อ
โซเชียลจ้ะ
ให้มาเห็นกูเด้อ กูตบเสียบ
พี่น้อง
เอาอิหยังพวก
กินข้าวแซ่บๆ จ้ะ ลุงเรามาแต่กรุงเทพฯ เรามาเที่ยว
เดี๋ยวเราเอาเบียร์
แมงดงอย่าเฝ้า ข่อยสิสวัสดีเอฟซีข่อยก่อน
กินเบียร์
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ข่อยสิเฮ็ดสู่กินจั่งเบิ่งกันจ้ะ
ข่อยว่าเป็น